ในยุคที่สังคมมักนิยามความสุขผ่านความสัมพันธ์ การมีคู่ชีวิต หรือการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวคนโสดหลายคนอาจถูกมองว่าเป็นผู้ที่ขาดอะไรไป หรือยังไม่พบความสุขที่แท้จริง แต่ในความเป็นจริงการเป็นคนโสดไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยว หรือขาดความสุข เพราะชีวิตโสดก็สามารถเต็มไปด้วยความหมาย และความอิ่มเอมใจได้หากเรารู้จักการอยู่กับตัวเอง และเปิดใจรับสิ่งดีๆรอบตัว โสดไม่ใช่โดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยว เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานภาพทางสังคมว่า เรามีคู่หรือไม่บางคนมีคู่ชีวิตแต่กลับรู้สึกเหงา และโดดเดี่ยว ขณะที่บางคนโสดแต่กลับรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และความสงบ เพราะพวกเขารู้จักการสร้างสมดุลในชีวิตและเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว คนโสดที่รู้จักการอยู่กับตัวเองมักจะไม่ปล่อยให้ความโสดกลายเป็นความโดดเดี่ยว พวกเขามักจะหากิจกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีค่าและมีความสุขเช่น การทำงานอดิเรกที่ชอบการออกกำลังกายการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การเข้าร่วมกิจกรรมสังคมการได้ทำในสิ่งที่รักทำให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมาย และไม่ว่างเปล่า ความสุขเล็กๆที่สร้างได้เอง คนโสดหลายคนพบว่าความสุขไม่ได้มาจากการมีคู่ชีวิตเสมอไปแต่มาจากการได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่พวกเขามีเวลาทำในสิ่งที่ชอบ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความต้องการของคนอื่น เช่น การอ่านหนังสือเล่มโปรดในวันหยุดการปลูกต้นไม้ และดูแลสวนเล็กๆในบ้านหรือแม้แต่การนั่งสมาธิเพื่อฝึกจิตใจให้สงบ การได้อยู่กับตัวเองยังช่วยให้คนโสดได้เรียนรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น พวกเขามีโอกาสได้ทบทวนชีวิตค้นหาความฝัน และพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ การได้เติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของความสุขที่ยั่งยืน การเชื่อมโยงกับสังคม แม้จะเป็นคนโสดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องตัดขาด จากสังคมคนโสดหลายคนมีเพื่อนฝูงครอบครัวและชุมชนที่คอยให้การสนับสนุน และเติมเต็มชีวิตการได้พบปะพูดคุยกับผู้อื่น การเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่การเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมล้วนเป็นวิธีที่ทำให้คนโสดรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และไม่โดดเดี่ยว นอกจากนี้การมีสัตว์เลี้ยงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้คนโสดรู้สึกอบอุ่น และไม่เหงาสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ดีแต่ยังช่วยให้เรารู้สึกมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสมดุลในชีวิต โสดอย่างมีคุณค่า การเป็นคนโสดไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะขาดสีสัน หรือความหมาย ในทางกลับกันชีวิตโสดสามารถเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า และน่าจดจำได้หากเรารู้จัก ใช้เวลาอย่างสร้างสรรค์ และเปิดใจรับสิ่งดีๆรอบตัวคนโสดที่รู้จักการอยู่กับตัวเองมัก จะมีความสุขในแบบฉบับของตัวเอง พวกเขามีอิสระในการตัดสินใจและทำในสิ่งที่รักโดยไม่ต้องกังวลกับความคาดหวังของผู้อื่น สุดท้ายนี้ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีคู่หรือไม่แต่อยู่ที่ว่าคุณสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขหรือเปล่า การเป็นคนโสดแต่ไม่โดดเดี่ยวคือการรู้จักเติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งดีๆ และเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวเพราะความสุขที่แท้จริงนั้น เกิดจากภายในใจของเราเอง